สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งชาวจีนชาวไทยนะคะ เดือนนี้ก็ เมื่อวันที่ 4 กุมภาก็เป็น วันปีใหม่ของจีน พี่ออนก็เพิ่งจะว่างมาทำคลิปกันต่อนะคะ ก็พอดีมี ท่านผู้ใหญ่ในบ้าน ได้ กลับสู่สวรรค์ อย่างสงบ ท่านเกิดปีมะโรงนะคะ หลังจาก 4 กุมภาก็จะพ้น เคราะห์แต่ถ้าหมดเคราะห์จริงๆก็ต้องหลัง 10 กุมภาหรือบางท่านก็ หลัง 15 กุมภาไป พอดีปาฏิหาริย์ไม่มีค่ะ ก็เลยอยู่ได้แค่วันที่ 8 ค่ะ ก็ จัดงานศพ กันเรียบร้อย ท่านก็ มอบร่างกายให้ศิริราช ก็ได้แต่ ภาวนาให้ท่านมีความสุข ค่ะ ปีมะโรงก็ เดือนมกราเป็นเดือนสุดท้ายที่ดวงแย่ แต่จะพ้นเคราะห์จริงๆก็อย่างที่บอกอะค่ะ 10 กุมภาหรือ 15 กุมภาถึงจะพ้นนะคะ ค่ะ เพราะว่าตำราจีนแล้วก็จะตัดช่วงกัน ทุกวันที่ 4 กุมภา เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันต่อเลยนะคะ เดือนนี้ มี 28 วัน วันนี้ ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ เดือนนี้ ก็ฉลูขาลแย่สุดๆแล้ว ค่ะ จะถามมีน้องๆถามว่าแย่เรื่องอะไรบ้าง มีถามมาที่ไลน์ค่ะ แย่ทุกเรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะสำหรับวัยทำงาน นักธุรกิจ ก็ เรื่องการเงิน เรื่องยุ่งเหยิง ไม่สบายใจ เรื่องความ ขัดแย้งมีแทรกด้วย เพราะว่าหมายเลขนี้เป็นหมายเลขร้ายมาก หมายเลขร้ายนี้ ก็จะร้ายทุกรูปแบบนะคะฉลูขาลเลยค่ะ เดือนนี้ กำลังอึดเลย นะคะทำใจดูว่าจริงไหมนะคะ ก็ บางท่านก็หลังวันที่ 10 เนี่ยก็จะดีขึ้นแหละ 10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ บางท่านก็ 15 กุมภา เวลาดวงไม่ดีจะไม่ดี 45 วันนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านอดทนอีกนิดนึงนะ นอนก็หมุนหัวไปก่อน เพราะว่าแต่ละพศเกิดก็ นอนไม่เหมือนกันนะคะ เอียงหัวไปเอียงหัวมาที่ทิศเหนือกับออกเฉียงเหนือที่ติดติดกับเหนือนะคะ อย่ามาออกเฉียงเหนือทับ3ที่ติดติดกับตะวันออกไม่ใช้นะคะ ใช้ตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดติดกับทิศเหนือกับทิศเหนือเท่านั้นค่ะ นะคะ ทั้งฉลูและขาลลองเอียงหมอนไปค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเร็วๆนี้ แล้วก็มีปีอะไร ที่ไม่ดีอีกก็จะมี ปีชวด ปีชวดก็เริ่มจะดีแล้วนะคะ หลังจากกุมภานี้ ปีชวดก็เริ่มจะดวงดีขึ้นแล้วค่ะ ปีชวดทุกพศนะคะ แย่มาหลายปีแล้ว ก็ลองติดตามคลิป ที่แล้วดูได้ค่ะ ก็ปีชวดเพิ่งจะเริ่ม กำลังเริ่มจะดีแล้วนะคะ แย่มาหลายปีแล้วหนักมากด้วย นะคะ เดือนกุมภาถือว่าเลข1กับเลข9มันมาที่ผังชะตาเกิด เลข9เป็นไฟเลข1เป็นน้ำก็ ผังชะตาเกิดของคนปีชวดก็รวนอยู่นะ ส่วนจอกุล จอกุลเครียดบางท่านมีคดีความนะ บางท่านขัดแย้งกระทบใจ ทั้งจอและกุลค่ะ ส่วนปีนี้ ที่ต่างๆไม่ควรอยู่ ตรงกลางนะกลางห้อง กลางบ้านนะคะ นักษัตรที่ ต่อจาก ที่ทำคลิปไว้ที่แล้วก็จะมีมะเมีย มะแม วอกละกา จอ กุล นะคะ อีก6นักษัตรเดี๋ยวพี่ออนจะทำคลิปต่อ ฉลูขานทนอีกนิดนะจ๊ะพี่ออนกับปีขานเหมือนกัน เหมือนกันค่ะ อึดเหมือนกันค่ะ โอเค ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามคลิป สำนักฮวงจุ้ยเมืองใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะคลิปต่อไป